สวัสดีครับ เจอกันช่องแอร์ลั่นทุ่งครับผม แล้วตอนนี้ครับมาร้านยายสา มาอุดหนุน มาอุดหนุนเนื้อย่าง น้องตาลหน่อยๆครับผม เดี๋ยวจะเข้าไป ซื้อไปฝากร้านร้านครับผมจักสองชุดครับผม ตอนนี้ก็ใส่แมสจักหน่อย ช่วงนี้ก็โรคระบาดแล้วก็ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เฮาก็บ่สบายจักหน่อยครับผม สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวเข้าไป ตักเนื้อย่างกันเลยนะครับ น้องตาลน้อยๆโอ้เฝ้าร้านผู้เดียวเลยวะ โอ้ใหม่ๆสดๆ ให้แม่ค้าตักให้ได้บ่นี่
จ้าสวัสดีค่ะ
ตักตักจังได้ก็ได้ได้สองโล
แมน เอาไอ้ละตั้งไอ้พอบอกเฮ้ยเอาไก่เนาะมัน
เออ เจ้าที่ฮู้ว่าแม่ค้าใจดีบ่สิแถมให้นำบ่จังซี้นะ
อันผู้บ่าวสักหน่อยแถมเนี่ย มันแหละ
เพื่อนมึงนี่บ่เห็นอันนี้เล่นบ่ว่า
อันผู้บ่าวแถวเรื่องเมียนี่สิใส่มันแล้ว โง่บาป ม่วนบ่เข้าดาวทั้งผู้ใดเข้าดาว
ม่วนม่วนม่วน ม่วนจนเป็นหวัดพุ่นล่ะ
หมอวันลงคอเลยดิ
หวัดลงคอแพ้น้ำแข็ง
อืม โอ้ แค่นั่งอย่างเดียวมึงหนาเลย
<laughs> เออ
นี่เอาเนื้อเอาซื้อเนื้อนี่
เอาเลยรวมๆกันล่ะอะ
หมอ
ทุกอย่างล่ะ
อันนี้หมูน้ำผึ้งบาร์บีคิวเพิ่งเทใหม่รอบสองอันนี้เพราะว่ารอบแรกไปแล้ว
เออนั่นล่ะนี่ล่ะเอาสองอันนี้ล่ะ
โอเค
มันสิบ่เสียเพื่อนบ่
แซ่บเพื่อนกัน สองโลยั่วๆกัน
ดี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 
ต้องเปิดเพลงก่อนเนี่ยอยู่เดียว
มันจะบ่เหงาบ่
แม่นจะประยาน
บ่มีแนวแบบถอนแล้วก็เต้นผู้เดียวอยู่บ่
มีเด้อลี่แต่ว่ายานนั่นยานไหลเว้ย
หาซื้ออยู่เด้ออยู่นี่รีเบิดบ้านบ่มีเลย
มีอยู่ทั้งรถ
จักจักกลม
อันนี้ซื้อมาไว้ ซี่บอกว่าแม่น คุณจ้าเอาไปกินเลือดนึงบอก ไปเบิ่งไหม เบิดบ้านมันเบิดดีๆ
เบิดอีหลี โอกาสหน้าโอกาสหน้าตอนนี้เราได้เบียร์แล้ว
อ๋อกินเบียร์ก็แม่บอก
แม่น อันนี้เขาจะ ห่อไปฝากตลาดนะ
อ่า
อันนี้กับเพื่อน สมัยเรียนตอนน้อยเท่าใหญ่ครับผม ก็ดีใจผู้จะเป็นฟางเป็นฟ้า คนมาค้าขายจังไปอยู่ไสก็ได้ค้าขายเนาะ
แม่นมาค้าขายเนาะ
แม่นมาอยู่นี่ยังถือขี้แย่สาครับ
เออเคียงเดี๋ยวเงินแลนมาหาเฮาเนาะ อันนี้เอาเนื้ออันอีกถุงนึงน่ะเอาซุ้มนี่เนาะ
แม่นแม่นแม่นจัดให้เลย สองโลเด้อให้เกินอ่ะกินกันสองโลคือเก่าเด้ใจกันสองโลคือเก่าเด้ บ่จะไปเฮ็ดงานแล้ว
เอาเหรอ
เรียกจะไปทำงาน คนรักการรักงานเขาสิถิ้มงานบ่ได้เดะ บ่มีงานก็บ่มีเงินบ่ซื่อเถาะ
เออ เงินเบิดก็ว่าได้ยังคือพองานต้องเอิญต้องเอิญว่าเซ่เงินเบิดยังคือพองาน
เออนั่นล่ะ ผู้ใดว่าเงินบ่สำคัญนี่
สำคัญที่สุดเลย
สำคัญที่สุดล่ะเงินนี่
แม่น
ค้าขายญ้อนหยังติก็ญ้อนเงินล่ะเนาะเออ
แม่นเป้าหมายคือเงิน
บ่มีเงินก็ไปไสบ่ได้ ซุมื้อนี้
แล้วจังสิเทน้ำบอก ไม่ค่ะบอก
ปีใหม่เราก็
บอกโกงบอกโกง
ถือว่า พักเอาแรงเต็มที่แล้วเราก็ไปสู้งาน
ขนาดพักไม่ได้สูงเสียงนำเสียง
เขาเอิ้นว่าเป็นโรคแพ้น้ำแข็ง
นะ โรคแพ้น้ำแข็ง
เออ
ไอ้ไม้กับสงสัยกับสีแพ้น้ำแข็งคือกันนี่แหละเนาะ
ติดแต่ใหม่ใหม่นั่นล่ะเบิ่งทรงล่ะ
เอ อ ทางนี้บ่ได้แพ้น้ำไผ่ได้ทางนี้ ไม่
หมู่
จะพูดว่าแพ้เงินก็ไม่ได้สิมันเดียว
หมู่พวกจ่มคิดฮอดอยู่สาวตาลบ่ได้
เอาบอก หาแต่เงินอย่างเดียวเนาะ
เออ น้ำซุป
ก็สิได้อันนี้ใส่เนี่ยต้มใหม่พร้อม
เออ
เพราะใส่เพิ่นต้มอยู่ข้างล่าง ปกตินี่สิตั้งร้านอยู่นั่น ตั้งร้านอยู่ตลาด แม่เรียกว่าเทศกาลขายอยู่หน้าบ้านเนี่ยของขายแต่เช้าต่อค่ำมื้อเช้านี่ลูกค้าได้มาปลุกเอา
แม่น บ่บรรยากาศมันหนาว
เออ
คนก็อยากกินนะ
แม่น กันนี้ล่ะ
แต่เรายังอยากกินนะ กินแบบซดร้อนร้อนย่างหอมหอม
เออ
มันจะอร่อยมากเลยนะครับ กูแต่ว่าลมเย็นคักอีหลี
โอ้
เย็นก่อนปีใหม่แค่มื้อเดียวนะ
นอกนั้นฮ้อนแน่เนาะ
แม่นร้อนมาคักแล้วอากาศมาเปลี่ยนคนก็เลยแบบเป็นหวัดเป็นไข้ แต่ขนาดผู้ใหญ่เขายังปรับตัวบ่ทันนะ
เสื้อสีเด็กหน่อยเนาะ
แม่นแม่น
ต้องมีร้านเนี่ยขี้มูกไหลย่อยยี่สิบสี่ชั่วโมงนะแต่ละตัว
ยังสงสัยว่าเป็นโควิดหรือเปล่าวะ
ห่วยอย่ามาติดกันได้ล่ะ
บ่ติดดอกจั่งว่าอยู่ห่างห่างอย่างห่วงห่วง
เออ
ก็เลยก็เลยบ่ให้คีบให้นะ
โอ้ อยากร้านอันนี้
บ่มีดอกโควิดเขามีแอลกอฮอล์ฆ่า
จ้า เรียบร้อย
มา
รีวิวในเด้อเอาลงสตอรี่ในเด้
ครับผม
อย่ำย่างหอมๆนั่นเนี่ย
ครับผมในอย่างหอมๆเป็นร้านเจ๊สาคือเราอยู่บ่
ก็คือร้านแม่คือเก่าเพราะว่า
บ่
แม่เพิ่นเฮ็ดฐานลูกค้าได้แล้วแม่
บ่
ลูกค้ากำลังมาซื้อคือเก่า
โอเคสองชุดใหญ่ๆ จัดไปครับผมปีใหม่
ค่ะแซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะ
แซ่บๆไป ลงซื้อยายสาเด้อ รถนี่แบบ สรรพคุณน่ะสุดยอดเลย ตาตาตาเบิ่งเนื้อหอยกู เบื้องข้างหลังอะเสบียงขนมเนื้อย่าง ผ้าห่ม
โอ้ปวดแล้วตีซ่าเหล่งจ้ะ
คืออยู่
ไปไกลก็มูเด้
แม่นบ่
รถคันใหญ่ๆเด็กๆตีซ่าเหล่งอยู่เนาะ
บ่อันบ่ได้อันบ่ได้มันต้องจั่งซี้ล่ะ เนื้อย่างหอมๆมาแล้วครับผม ให้เด็กน้อยกินก่อนแล้ว ผู้ใหญ่เก็บตกแต่มีพี่อ้ายแหละพี่สาว
สวัสดีค่ะ
มาจากกรุงเทพกรุงไทย
ว่าแม่นะหอม
ละแม่
ก็หลาน
ไปไปอุ้มสวัสดีเร็ว
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีเร็ว
สวัสดีจ้า
ขอบคุณเนื้อย่างและขนม
ขอบคุณเนี่ยย่างยายพูนแต่แม่ล่ะ
โอ้ยอยากอายเว้ย
<laughs>
ใจ
ขอให้ยายพูนร่ำรวย
ขอให้ยายพูนร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง
อ่ะนี่พี่สาวจัดเสิร์ฟให้ ปลาหมึก ปลา ลูกชิ้น
อิ่มแล้ว
ลวกกันเลยลวกกันเลย
อันนี้ไหม
มันหรือเปล่า
เอานี่ดิ ได้เฮียละห้าบาทนี่จะใส่แบบนี้ นี่ดิ
อุด อุดหนุนเพื่อนตาลครับผม ตายยี่บีแล้วปีใหม่กับเริ่มเป็นวัดตั้งหน่อยอากาศเปลี่ยนแปลง แล้วร้านก็ยิ้มแล้วทุกคน
เหลือผู้ใหญ่ที่รอเก็บตก
เหลือให้ผู้ใหญ่
เด็กๆอิ่มเบิดแล้ว แต่เบิดเลยเนาะ
ใช้เบิดรถ ลวกให้สุกๆ
นี่หอมน้ำคุณยัง
ยังบักหลาย แจกเบิดคุ้มแล้วก็ยังบ่ทันระเบิด
กิน กินอยู่แซ่บอยู่ ขอบคุณกินว่างเที่ยงอะ
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
เออฝีมือใหญ่เนาะอีแม่ว่าเข้มเฮ้ย
เอาแม่เติมก็เติมน้ำตาลลงแล้วเนาะก็เติมเบิดทุกคนเธอก็เติมแม่ก็เติมมันก็แซ่บตัว
กับบ่เค็มเนี่ยเหรอ
เอาน้ำ
มันเป็นเตาเก่าเนาะ
อุ่น
เนื้อถ้าได้สุกอยู่แต่มันเป็นสี
แม่นก็ยังบอกว่าเนื้อมันบ่ได้สุกแต่ว่าก็คือแบบเมื่อกี้น่ะเตามันว่างไง
เออมันก็เลยดำขึ้น
แม่นก็คือแบบเตามันว่าง มันก็เลยมีอันนี้ขึ้น
เป็นมะเร็งไหมเนี่ย
อุ้ยบ่เป็นดอกให้หน่อยนึง
ปู อ๋อจับกล้องแล้วปู
เตี้ยมาได้เตี้ย
หนึ่งสอง ใจ เฮ้ย
มากล้องเถอะดอก
ใครเนี่ย สาวสวยคนไหนเนี่ย
ใกล้เอ่ย
ใจ ว้ายใจ
มันมันกินใหม่อีกละอ่ะ
ครับผมเด้อเนื้อย่างแซ่บๆสนับสนุนนะ เยซ่าเยซ่า จะอย่าเพิ่งไปจับผีมาพี่เร็วมาพี่เร็ว มานี่มานี่มานี่ เออผู้อยากออกกล่องน้ำนั่นแหละลูกสาวหลานะครับผม ผู้ใดนี่ชื่อวางเลยนี่ น้องออนิว ฮึบ ไปไปกวนนาดางไป ดูก็นี่ ผู้ใดแวะมาทางสามชัยกัน มาอุดหนุนนะ สาวตาล กับน้องแฮม เสียงอยากรอขึ้นจักหน่อยนะครับเสียงแหบ อร่อยอร่อย ที่ว่าเป็นกินเนื้อสายสุดยอด ไม่ได้เป็นใครนี้กินละซวงเลย
ไปใส่จะไปใส่ โอ้ยพ่อว่าได้ไปใส่พ่อจะไปยิ่งหนูพ่อจะไปหน้าเนี่ย พ่อจะไปหน้าเนี่ย พ่อจะไปหน้าเนี่ย ไปอยู่ตรงแม่เนี่ย
แซ่บๆครับผม มาสะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะขอจบคลิปข่าวเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผม นั่งกินกับครอบครัวจะพากันอิ่มก่อนผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ